กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยคุณโตบารมีสยามนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงเลยแล้วกัน
ครับ อืม
วันนี้มีพระอะไรลืมถาม
วันนี้เนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จัก
ค่ะ
นะแต่บอกเลยว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่งมาก
ค่ะ
วันนี้ที่เอาเหรียญท่านมานะครับก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยเริ่มเล่นหาสะสมกันมาระยะมา สี่ห้า ปีละเมื่อก่อนไม่ค่อยมีคนรู้จักนะ
อืม ค่ะ
หลวงพ่อแตงวัดดอนยอจังหวัดนครปฐมนะครับ
อื
แต่ก่อนที่เราจะรู้จักเหรียญท่านเนี่ยเรารู้ความเป็นไปเป็นมาของหลวงพ่อแตงสักนิดหนึ่งนะครับ
ม ได้ค่ะ
หลวงพ่อแตงเนี่ยมีความสนิทกับอาแปะคนหนึ่ง
อืมแปะลงสีเหรอ
อ่าอาแปะลงสี
ใช่เหรอ
อ่ามีความสนิทกันนะครับ
อ๋อ
ซึ่งสนิทกันด้วยสาเหตุแบบนี้
ค่ะ
เมื่อก่อนนะครับหลวงพ่อแตงเนี่ยท่านอยากจะทำวัดดอนยอเนี่ยสร้างวัด
ค่ะ
แต่ท่านไม่อยากเรียอะไรเงินชาวบ้าน
อืม
แต่ก็หาวิธีการก็เขาก็รอเงินปัจจัยใครถวายก็คือทำไปเรื่อย
ค่ะ
จนกระทั่งเริ่มใช้ไม้เก่าๆอ่ะมาทำเป็นพระอุโบสถนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วหลวงชาวบ้านก็เห็นว่าเออเจตนารมณ์ของหลวงพ่อเนี่ยคือดี
ค่ะ
แล้วก็ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติปฏิบัติชอบ และท่านเป็นพระที่เก่งนะครับทั้งเวทยาคม
อืม
ศาสตร์และศิลป์คือท่านเก่งครบเครื่องจริงๆแต่ท่านเป็นพระที่เก็บตัว
ค่ะ อืม
ไม่ค่อยได้ออกสู่สังคมพระสงฆ์แล้วกันใช้คำนี้คือพระพระพระท่านก็จะมีสังคมพระที่เป็นเกจิคณาจารย์แต่ออกร่วมพิธีงานปลุกเสกเพราะแตงก็ไปบ้างแต่ไม่ค่อยได้ไปแบบเยอะเหมือนเกจิคณาจารย์ท่านอื่นนะครับหลวงพ่อแตงเนี่ยจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเอออยากช่วยหลวงพ่อจังเลยอ่ะคือชาวบ้านแถวนั้นก็เป็นชาวบ้านที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะแต่ส่วนใหญ่คือทำนา
ค่ะ อ่า อืม อืม
ก็เลยช่วยคิดว่าโอเคละเดี๋ยวเราพวกเราเนี่ยจะทำนาได้หนึ่งครั้งเนี่ย
อืม
หนึ่งปีจะนาปังนาปีนาอะไรไม่รู้แหละทำได้รอบหนึ่งก็จะแบ่งไปถวายวัดส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเก็บไว้ให้วัดเนี่ยเอาไว้ดูแลลูกวัดอะไรนิดๆหน่อยๆก็ว่าไปนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็รวบรวมกันไว้ให้หลวงพ่อนำไปขายทีนี้ไปขายที่ไหนไปขายที่ตลาดเกาะแรด
อืมนครปฐม
บางเลน เจ้าของโรงสีคืออาแปะโง่กิมควย
ฮะ
แปะโรงสีเนี่ย
อะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อเต็มคือแปะโง่กิมควย
<chuckles>
อ่าชื่อกันตัวอย่างนี้เลยพ่อแตงเนี่ยก็เอาข้าวเนี่ยไปขายให้แปะโรงสี
อืม
ซึ่งอาแปะเนี่ยสงสัย
ค่ะ
อาแปะถามว่าเอ๊ะทำไมพระถึงเอาข้าวมาขายนะ
อ๋อ
อ่าก็สงสัยไงเอ๊ะทำไมพระถึงเอาข้าวมาขายก็เลยมีการคุยกันจะรู้ว่าอ๋อพ่อแตงเนี่ย
<chuckles> ค่ะ อา
ตอนนั้นท่านอยู่วัดดอนยออยู่ดอนตูมเนี่ยจะทำวัดบางเลนซึ่งชาวบ้านก็เอาข้าวเนี่ยมาถวายไว้
ค่ะ บางเลนอะนะ อืม อืม
ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ดูแลลูกวัดดูแลสัตว์เลี้ยงในวัดส่วนหนึ่งก็นำมาขายให้กับโรงสี
ค่ะ อืม
อาแปะเห็นเจตนาดีร่วมสร้างวัดดอนยอด้วยเลย
โอ้อานิสงส์ใหญ่
อ่าซื้อด้วย ซื้อข้าวด้วย
ค่ะ
นำของที่ต้องใช้ในการสร้างพระอุโบสถไปร่วมถวายด้วย
อืม
ก็ทำให้อาแปะกับหลวงพ่อแตงเนี่ยมีความสนิทสนมกัน
ค่ะ
ซึ่งคนไม่ค่อยรู้นะ
อ๋อนี่
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยอาแปะเนี่ยก็เป็นคนดอนตูมอ่ะ
อ๋อ นครปฐมเหมือนกัน
นะแล้วก็ไปอยู่หลังสิ <laughs> อันนี้จริงไม่ค่อยมีคนรู้นะครับเพราะแตงเนี่ยตอนนั้นก็เริ่มมีชื่อเสียงนิดนึงแล้ว
<laughs> ค่ะอา
อ่าด้วยการที่ชาวบ้านเริ่มนำข้าวไปถวายทีนี้เงินปัจจัยในการสร้างพระอุโบสถเนี่ยหรือวัดเนี่ยมันค่อนข้างใช้เยอะอ่ะ
อืม ค่ะ
ท่านก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีทีนี้เริ่มมีคนนำเงินมาถวาย
ค่ะ
งานนำเงินมาถวายเนี่ยท่านก็กลัวว่ามันจะไม่
ไม่งามอา
ไม่บริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ก็เลยให้ลูกศิษย์เนี่ยไปซื้อใบอนุโมทนามา
อืม
คือใครถวายเท่าไหร่ท่านก็จะลงชื่อไว้แล้วก็อนุโมทนาให้
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีอะไรแจกก็เลยอ่ะใบอนุโมทนาเนี่ยก็พลิกด้านหลังแล้วเขียนยันให้
อา ค่ะ
ไอ้ฐานจิตแล้วก็แจก
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นว่ามีลูกศิษย์เนี่ยนำใบอนุโมทนาเนี่ย
ค่ะ
ไปม้วนเป็นเหมือนเหมือนบุหรี่โบราณอะม้วนๆแล้วก็ติดตัวเก็บไว้
อา อา
บางคนก็พับแล้วก็เลี่ยมเก็บไว้
ค่ะ
เกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ครับที่เขาเลื่องลือว่าสุดยอดความอยู่ยงคงกระพันเลย
อืม
นี่แค่กระดาษอนุโมทนานะกระดาษเลยธรรมดาอนุโมทนาข้างหลังก็พลิกแล้วก็จาน
อยากเห็นมากเลยอะ
อ่ามีกระดาษอนุโมทนาไม่มีตัวอย่างอะดิ
อืมเออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะแล้วตอนหลังเนี่ยก็มีการนำกระดาษอนุโมทนาเนี่ยมาสร้างตะกรุด
อ๋อ อยู่ไป เอาไปไว้ในตะกรุด อะไรเงี้ยเหรอ?
ใช่เป็นตะกรุดใครก็เรียกว่าตะกรุดกัดไม้ขีดเป็นตะกรุดสี่เหลี่ยมๆถักลงรักถักเชือกอ่าสี่เหลี่ยมๆแต่ข้างในเนี่ยไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะคือกระดาษอนุโมทนาเลย
แค่นั้นเอง
แค่นั้น
โอ้โฮ
ใครทำบุญก็ลงชื่อลงยันให้ส่วนไปถักเนี่ยมันมีสองแบบคือลูกศิษย์อาจจะเอาไปถักเอง
ค่ะ
กับที่วัดก็มีคนนำไปถักให้คือตอนนั้นก็เริ่มเริ่มมีการนำเป็นปัจจัยเข้าวัดแล้วอ่าเริ่มจากตะกรุดกัดไม้ขีด
อืมเข้าใจๆ ค่ะ
ทีนี้มันมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเกิดกับคนใกล้ชิดผม
ค่ะ
ผมมีความคุ้นเคยกับพี่ทนายเดือนแล้วกันทนายเดือนนครปฐมนะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่ศรัทธาหลวงพ่อแตงมากเลย
อา ค่ะ
ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ศรัทธาหลวงพ่อแตงมากเลยนะครับ
ทำไมคะ?
ช่วงที่เขาเป็นทนายห้าวๆเนี่ยก็จะมีเรื่องมีราวบ่อยนะครับชุดสูทที่เขาใส่เนี่ยนะครับโดนกระบอกข้าวหลามยักษ์ยิง
อา อื
ประมาณสิบเอ็ดเมตร
ม โอ้โฮ
ทะลุเสื้อหมดเลยเข้าไปในเสื้อสูทหมดเลยแต่ไม่เข้าเนื้อแม้แต่เม็ดเดียว
โอ้โฮ
เขาแขวนเหรียญเดียวคือหลวงพ่อแตงวัดดอนยอ
อืม
นะตั้งแต่วันนั้นเนี่ยทำให้เขามีความศรัทธาหลวงพ่อแตงมาก
อืม
เพราะจริงพระนครปฐมเนี่ยสายอยู่ยงคงพันเยอะนะแต่ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะแพงไง
อาใช่ราคาสูง
อ่าส่วนใหญ่ค่อนข้างจะแพงแต่พ่อแตงเนี่ยอยู่ในเรทราคาที่ยังไม่แพง
อา
และพุทธคุณดี
ค่ะ
พี่พี่เตอพี่พี่เดือนเนี่ยเขาเลยศรัทธาด้วยจากประสบการณ์ตัวเองเขาเป็นคนดอนตูมด้วย
ค่ะ อ๋อ
อ่าเขาเป็นคนดอนตูม เขาก็เริ่มทำหนังสือเมื่อกี้หนังสือที่ทีมงานขึ้นเนี่ยก็เป็นหนังสือที่พี่เดือนทำ
ค่ะ อ๋อ พี่เดือน
อ่าพี่เดือนที่นายเดือนนครปฐมเนี่ยซึ่งวันนี้ผมก็เลยจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับเหรียญรุ่นแรก
พี่ทนายเดือน ค่ะ
จริงๆแล้วมีหลายบล็อกแต่เอาบล็อกนี้แหละดูง่าย
บล็อกแรกเลยเหรอเนี่ย
เป็นบล็อกนิยมแล้วกัน
บล็อกนิยมอา
นะครับ ดูง่ายสบายส่วนเครื่องรางหรือวัตถุมงคลของหลวงพ่อแตงเนี่ยมีตั้งแต่ปีเก้ากว่า
ค่ะ
จนปีสองพันห้าร้อยสิบกว่า
อืม
ราคายังไม่ได้แพง
อืม
และถ้าใครหาของดีที่อยากนำไปติดตัวนำไปใช้ให้เกิดพุทธคุณเนี่ย
อืม
ได้เลยนี่
นี่คือ อันนี้คือพยัญชนะเหรอ?
อันนี้คือคาถา
อ๋อ
อ่านี่คือคาถาอันนี้คือหนังสือที่พี่เดือนทำ
อ๋อ พี่ทนายเดือนที่พูดถึง
อ่าใช่ครับนี่ผมก็มีอยู่เล่มหนึ่งนะ
อา
ผมมีอยู่เล่มหนึ่ง
อ๋อ พระอธิการแตง
คือคืออย่างเงี้ยถ้าใครจะศึกษาเรื่องพระเครื่องเนี่ยหนังสือเนี่ยสำคัญ
ค่ะ
ถ้าพี่ท่านใดอยากศึกษารายละเอียดติดต่อ inbox แฟนเพจมา
อา
เพื่อผมจะถามพี่เดือนว่าเหลือไหม
ค่ะมีอยู่ไหม อา
คือเล่มเดียวเนี่ยทุกท่านจะรู้เกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อแตงวัดดอนยอเลย
โอ้ เนาะ อุ๊ย เลิศอะ
จนมีคำนิยามเมื่อก่อนอ่ะคืองี้ดอนตูมเนี่ยมีเกจิดังอยู่สองรูป
ค่ะ
ดังที่มีชื่อเสียงเลยก็คือหลวงพ่อเต๋
อืม
วัดสามงามอ่าแล้วก็หลวงพ่อแตงแต่หลวงพ่อแตงเนี่ยเขาไปสายอยู่ยงคงกระพัน
อืม
หลวงพ่อเต๋นี่เป็นสายเมตตามหานิยมสายโชคลาภ
ค่ะ
อ่าแต่จำนวนการสร้างพระเครื่องค่อนข้างต่างกันอันนี้เราไม่ได้ปรามาสพระที่คณาจารย์นะแต่ชาวบ้านพื้นที่เนี่ยเขาจะบอกเลยว่ามีหลวงพ่อเต๋ก็ขายหลวงพ่อเต๋เก็บหลวงพ่อแตง
อืม เข้าใจๆ <laughs>
เพราะหลวงพ่อแตงมีน้อย คือหลวงพ่อแตงพระเครื่องแกมีน้อยแต่พ่อเต๋พอพอมีพอสมควร
เออ ค่ะ
ก็เลยเราพวกเราจะพยายามแบ่งปันพระเครื่องหลวงพ่อเต๋เนี่ยเราเก็บวัตถุมงคลหลวงพ่อแตงนะเออคือหลวงพ่อืแตงมีน้อยอันนี้เป็นคำนิยามคนไทยก็พูดกันบ่อยมากผมได้ยินบ่อยมากให้
อา อ ม ค่ะ <chuckles>
ขายพ่อเต๋เก็บพ่อแตง
อา
นะแต่ถามว่าปัจจุบันเนี้ยราคาพ่อเต๋พ่อแตงห่างกันมากเลยนะ
อืม
พ่อเต๋เนี่ยคุณแผนเนี่ยนิยมนิยมเนี่ยนะครับหลักแสน
อ๋อ
เหรียญพ่อแตงพ่อแตงรุ่นแรกยังหลักหมื่นอยู่เลย
แล้วป้าแตงอะ อ๋อ แล้วอนาคตเป็นไงอะ โอเคไหมถ้าเกิดใครยังมีอยู่เนี่ย
คือว่าอันนี้ อนาคตเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่รู้อนาคตหรอก
อืม
แต่พระแบบเนี้ยที่มีประสบการณ์จริงๆเนี่ยเขาใช้ระยะเวลานะ
อืม
พระเครื่องที่เดินทางด้วยประสบการณ์เนี่ยวันนี้อาจจะหลักหมื่น
ค่ะ
แต่วันหน้าเนี่ยมันไม่มีไปสองหมื่นสามหมื่นนะ
อา
เวลาเขาจะปี๊ขึ้นมาเนี่ยมันไปสตาร์ทแสนนะ
เออ ก็ไม่แน่
คือเขาเขาดองมานานไงดองอารมณ์มานานแล้วปัจจุบันเนี้ยการหาเหรียญเนี่ยผมว่าหายาก
อืม อา
ตะกรุดก็หายาก
ค่ะ
มันมีสองกรณีกรณีที่หนึ่งไม่มีคนขายให้
อืม
ไม่มีคนขายให้กรณีที่สองมีแต่คนซื้อก็มาเก็บเหรียญเนี้ยผมเนี่ยต้องไปตอดมาจากพี่ออสเลี่ยมทองนะคือพี่ออสเลี่ยมทองก็เป็นเป็นเซียนพระท่านหนึ่งในวงการทุกคนก็รู้จักกันดี
ค่ะ
พี่ออสเนี่ยเป็นคนนครปฐมนะครับ
อือฮึ
ผมก็ไปตอดแล้วตอดอีกพี่ออสบอกไม่อยากขายนะไม่อยากขายผมก็บอกพี่ออสว่าพี่ออสไม่ขายไม่เป็นไร
อืม อืม
แต่หายแน่วันนี้ไม่ขาย
<laughs> มีขู่ด้วย
นี่ผมไปตอบจากพี่ออสนะเพราะแกรู้เลยว่าคือพี่ออสเนี่ยคือเป็นเซียนพระเหรียญคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับที่ทุกคนจะรู้จักในวงการพระเครื่องดี
อา อืม อา
อ่าใช้ฉายาว่าออสเลี่ยมทอง
ค่ะ
แกก็เอาเหรียญนี้มาดูคือมีพระหลายองค์แหละผมเห็นเหรียญนี้ไง
อืม
ผมก็หยิบมาเฮ้ยผมจะเอาเหรียญนี้นะบอกเฮ้ยไม่ได้พี่ออสก็เป็นคนนครปฐม
อืม อ๋อ
ไม่ได้นี่พระบ้านผมแต่ผมคนราชบุรีไง
ค่ะ
ก็ใกล้เคียงผมก็จะเอาเหรียญนี้เหมือนกัน
<laughs> อา ขอดู
<laughs> ไปไปดูกันจากในรูปก่อน
ๆอา
<coughs> นะครับดูจากในรูปก่อน
ขอดูในรูปเมื่อสักครู่จ้ะ
อ่าดูในรูปก่อนผมส่งให้หมดเลยนะครับหน้าหลังซ้ายขวาข้าง
อืม
อ่ะเนี่ยเราดูนะ
ค่ะ
ต่อไปนี้ผมจะพยายามหารูปศัตรูมาให้ดูก่อนเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ว่าธรรมชาติของเหรียญเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
อา
พี่ๆทุกท่านเนี่ยดูจากในจอมอนิเตอร์เนี่ยจอทีวีนะครับจะเห็นเลยว่าความเป็นธรรมชาติเส้นเสี้ยนที่วิ่งอยู่ตามด้านหน้าเหรียญหลังเหรียญเนี่ย
อืม
ธรรมชาติเลย
ค่ะ
การปั๊มเหรียญเสมาแบบนี้นะครับมีรอยปิ้นด้านขวามือของหลังเหรียญเห็นไหมครับ
ค่ะ
อ่าเห็นชัดมากด้านซ้ายปิ้นนิดหน่อยด้านขวาปิ้นมาก
อา
หูเหรียญเห็นไหมครับมีการปั๊มขยื่นหลังนิดหน่อย
ค่ะ อืม
อ่าด้านหน้าตามเส้นขอบกระหนกจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเป็นลาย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 เลยคมมาก
อืม ค่ะ
ขึ้นแม้กระทั่งในร่องเส้นกระหนกถ้าใครมีแล้วลักษณะแบบนี้
อืม
มีโอกาสแท้สูงมากเนี่ยดูพระดูง่ายๆเลย
ค่ะ
สบายๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านข้างเหรียญ
ได้เลย
ทีมงานขึ้นด้านข้างเหรียญให้หน่อยครับ
ค่ะ
อ่ะเหรียญนี้นะครับสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับการตัดเนี่ยเขาเรียกจะเรียกว่าตัดโบราณเป็นตัวตัดขาดนั่นแหละแต่ตัดแบบโบราณเนี่ยครับอันนั้นรอยฟันหรือเส้นเสี้ยนที่ขึ้นเป็นแท่งๆสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยมี
อืม อืม ค่ะ
มีแต่ก็น้อยหน่อยนะครับแล้วก็ตัดฉีกครึ่งหนึ่ง
อืม
ลักษณะเหรียญมีความหนาพอสมควรนะครับการตัดการตัดแบบนี้จะเป็นการตัดลักษณะเดียวกับปกวัดอนง
อืม
แต่ปกองค์เล็กอาจจะดูยากหน่อยนะครับเนี่ยคือตัดในยุคเดียวกัน เก้าสิบ เก้าสิบสี่ เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด นะครับจะตัดลักษณะนี้แต่หลังปี เก้าสิบแปด ขึ้นมาเนี่ยจะตัดอีกแบบหนึ่งแล้วอืม
ค่ะ อืม
อ่ะทีนี้ไปดูเหรียญกันนะครับอ้าวไม้จิ้มฟันไปไหน
<chuckles> เดี๋ยวขอ เออ อันนี้ได้ไหม?
อ้าวได้จิ้มไปเลอะบอกเนี่ย
อา ไม่เลอะไม่มี
เอาไม่เลอะนะอ่านี่นะครับดูจาก
อา จะเห็นไหมเนี่ย
ตัวหนังสือก่อนนะครับดูจากตัวหนังสือก่อนนะครับเออดำว่ะใหญ่ด้วยอ่ะ
ดันดำอีก เอ่อ
ผมซูมถอยหลังให้ขอไม้จิ้มฟันทันทีจ้า
อา
ทีมงานสุดที่รัก
ค่ะ เดี๋ยวน้องเขาเอามาให้นะ
อ่านะครับ จุดหนึ่งนะครับให้เราดูเลยว่าพื้นเหรียญเนี่ยนะครับคำว่าหลวงพ่อแตงนะครับพื้นเหรียญเนี่ย จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่ามีเส้นเสี้ยนวิ่งลงมาเป็นสายน้ำตกเลยนะครับจนถึงตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อแตงวัดดอนยอ
อุ๊ย ค่ะ
เนี่ยดูง่ายๆฉะนั้นจุดหนึ่งถ้าเราลงกล้องไปแล้วเห็นว่าโอ้โหมีเส้นเสี้ยนวิ่งมาเป็นน้ำตกเหมือนที่ผมพูดเลยนะ
อา
ผมบอกเลยนะโอกาสแท้นี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยจริงๆไม่ต้องดูหลายจุดหรอก
อืม ค่ะ
อ่ะจุดอีกจุดหนึ่งนะครับพี่เห็นว่าตัวหนังสือนะครับเขาเรียกว่าหัวกลม
อา
อ่าเป็นการแกะบล็อกโบราณนะครับหัวกลมของตัวหนังสือเนี่ยจะมีมิติความลึกมากกว่าจุดอื่นๆดูอย่างเช่นออ่างเป็นต้นเห็นไหม
อ๋อ อืม ค่ะ
หัวกลมที่แกะอยู่ด้านในนะครับจะมีความลึกนูนขึ้นมามากกว่าจุดอื่น ด้านข้างออ่าง ใกล้ๆกับสระแอ
ค่ะ
ทุกท่านเห็นว่ามีเส้นแตกอยู่เส้นหนึ่งนะครับเฉียงขึ้นไปไม่ได้ลงไปน้ำตกลงมาเห็นไหมพี่ออยเห็นไหม
อืม เห็นเห็นๆค่ะ
อ่ะทุกคนเห็นนะผมชี้นิดหนึ่งนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมนี่ นี่ครับเป็นเส้นเส้นแตกที่มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อืม
ถ้าเจอตรงนี้โอกาสแท้หมดเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดูง่ายๆอย่างนี้เลยอย่างนี้จริงๆนะครับอ่ะดูตัวหนังสือแล้วนะครับอ่ะผมพาไปดูจุดอื่นกันนะ อ่ะนี่เมื่อกี้ผมพูดจากตอนต้นไปแล้วครับว่าในร่องกระหนกเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ในร่องกระหนกทั้งหมดเนี่ยนะ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอัดอยู่ในร่องกระหนกเยอะแยะมากมายเลย
อืม
อ่า อย่างนี้ก็แท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยผมจะให้ดูจากในรูปเนี่ยพี่ๆท่านใดเห็นแล้วแคปไว้ดูได้นะ
อืม
เส้นเสี้ยนวิ่งตามร่องกระหนกเยอะมาก
ค่ะ
นะครับเส้นเสี้ยนเนี้ย มันเกิดจากการแกะบล็อกนะครับไม่ได้เกิดจากการปั๊ม
อืม
เพราะการแกะบล็อกเนี่ยอาจจะเกาขอบกระหนกไม่ได้เรียบร้อยมากคือไม่ได้เรียบมากนะครับทีนี้เวลาปั๊มไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ขอบที่มันเป็นร่องเป็นอะไรอยู่เนี่ยก็จะอัดลงไปเรื่อยจนเป็นเส้นเสี้ยนขึ้นมานะครับ อ่าเห็นไหม
อืม
ทุกซอกมีหมดนะครับร่องกระหนกแม้กระทั่งกระหนกด้านบนนี่เห็นไหมในร่องกระหนกนี้ก็มี
อืม
นะครับเป็นเส้นเสี้ยนวิ่ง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 เต็มหมดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วโลหะเนี่ยมีความเรียบตึงมาก ถ้าดูจากขอบเสมาด้านบนนะครับที่บอกว่าเป็นเส้นน้ำตกลงมาเนี่ยเต็มเลยนะเนี่ย วิ่งลงมาจากขอบขนกด้านบนครับลงมาถึงด้านล่างเหรียญเลย
อืม
เนี่ยเห็นไหมเต็มเหรียญเลย อ่าอันนี้เป็นเรียกบอกนิยมนะครับ อ่ะหน้าตาหลวงพ่อประมาณนี้ เนี่ยจำพื้นเหรียญไว้อะ happy ending แน่นอนนะครับ
ค่ะ นี่เนื้ออะไรนะคะโต๋
คือเหรียญเนี่ย ผมเชื่อว่ามันเป็นเนื้อโลหะผสม
อ๋อ
แต่ว่าจะมีแก่ทองแดงมั่งแก่ทองเหลืองมั่งแต่ที่เห็นเราเลยจะเห็นกระไหลทองกับกระไหลเงิน
ค่ะ
นะครับเนื้ออื่นมีไหม
อา
ผมไม่มั่นใจถามทนายเดือนให้แต่ผมยังไม่เคยเจอนะส่วนใหญ่เจอแต่กระไหลเงินกับกระไหลทองนะครับ
อืม ค่ะ
บางเหรียญก็ออกแดงจ๋านะครับบางเหรียญก็ออกเหลืองๆอ่าแต่เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ในรูปเนี่ยไม่กระไหลทองให้ผมเลย <laughs> อ่ะดูหูเหรียญบ้างนะครับ
อืม
หูเหรียญตรงนี้สำคัญนะครับเพราะตัวเก๊เนี่ยจะบี้แบนนะเนี่ย พวกนี้มันจะบี้แบนคือบี้แบนไม่มีติไม่นูนเป็นโดนัทแล้วกัน
ค่ะ
มันจะบี้แบนๆไปเลยนะครับนะตัวเก๊มีนะ อ่ะเราดูด้านหน้าและดูด้านหลังบ้างนะครับ รวบรัดตัดตอน
อืม
อ่ะเห็นไหมว่าแม้กระทั่งในรอบในขอบกระหนกด้านหน้าที่ปิ้นมาด้านหลังเนี่ยแม้กระทั่งในเส้นขอบเนี้ยยังมีเสี้ยนวิ่งเลย
อืม
เห็นไหม
โอ้โฮ
นี่
ชัดมาก
ดูง่ายไหมพี่ออยดูง่ายไหม
ค่ะ
พี่ออยกลับบ้านไปถ้ามีดู ได้เลยนะ
<laughs>
อ่ะทีนี้นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างด้านหน้าด้านหลัง เส้นเสี้ยนของด้านหลังเนี่ยมันจะทะแยงเป็นสายฝนอีกแบบนะ
อืม
อ่าด้านหน้าเป็นไตเป็นน้ำตกใช่ไหมแต่นี้จะทะแยงลงมานะครับทะแยงลงมาทะแยงลงมาทะแยงลงมานี่
ค่ะ
เต็มพื้นเหรียญเลยนะครับนี่เต็มพื้นเหรียญเลย
อืม
อืม เนี่ยอ่านี่ตัวหนังสืออักขระเลขยันต์นะครับ เนี่ยเห็นหมดเลยว่าเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นทะแยงลงมานะ
ค่ะ
เฉียงสี่สิบห้าองศาลงไปขวามือนะครับ ดูง่ายๆสบายตาครับ อ่ะ
อืม
นี่ให้ดูแบบโหนี่สไลด์ให้ดูแบบเหมือนใน ตอนเรียนมหาลัยเลยอะเนี่ยสไลด์ทุกจุดให้ดูเลยนะครับนี่คือเขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาติบางคนไม่ค่อยเข้าใจคำว่าคำว่าธรรมชาติฉะนั้นพี่ๆทุกท่านจะเข้าใจคำว่าธรรมเอ้ยจะเข้าใจคำว่าธรรมชาติได้เนี่ยต่อเมื่อ
อืม
ทุกท่านต้องมีเหรียญจริงดูนะครับ
ค่ะ
อืม ปัจจุบันอยู่หลักหมื่นนะครับอืมปัจจุบันอยู่หลักหมื่น อ่ะนี่
อืม
จบวันนี้หลวงพ่อแตงวัดดอนยอผู้สนิทสนมกับอาแปะลงสีนะครับผู้สร้างวัด ดอนยอ
อืม
เข้มขังขนาดที่หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตงเนี่ยพระครูอุตรการบดีเนี่ยวัดพะเนียงแตงเนี่ย เดินทางไปวัดดอนยอเลยเพื่อขอต่อวิชาหลวงพ่อแตง
อืม
คือทดลองวิชากันหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับ
อือฮึ
แล้วหลวงพ่อทาว่าโอ้โหนี่คือพระ เขาเรียกว่าช้างเผือกในป่าใหญ่นะครับอืม
อา นะโอ้ยน่าสนใจมากๆนะคะ
พ่อแตงดอนยอ
อ้าว คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงหน้าแน่นอนเปิดสายให้โทรมาพูดคุยกับคุณโตนะคะ ศูนย์สอง หกเจ็ดแปด หกเจ็ดหกหนึ่ง นะ หรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาค่ะ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด คอมเมนต์มาก็ได้นะคะ ทุกๆคำถามเดี๋ยวคุณโตจะตอบให้
จัดไป
พักสักครู่ค่ะ